สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับ ดาวอาทิตย์ย้ายในช่วงนี้ 3 ราศีดวงชะตากลับร้ายกลายเป็นดี ทำอะไรให้เน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ คือดูแล้วพระอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนไม่ดีครับ เข้าเรือนทุสถานภพ แต่มันมีตัวช่วยมีตัวแก้ ก็เอามาบอกกล่าวเล่าสิบให้ฟัง เผื่อท่านจะตกอกตกใจนะ มันก็ต้องเขาเรียกว่ามาเจอเหตุการณ์ที่มันเหมือนจะดูไม่ดี แต่สุดท้ายมันจะแก้ไขได้นะครับ ก็เอามาดูกัน 3 ราศีนะครับ ที่เจอเคสนี้นะครับ จะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณหิ้งพระมูนิมอลครับ มูง่ายๆแบบมินิมอลรับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัม ขาเหล็กใหญ่ยาว มีลิ้นชักเช็ดน้ำได้ LINE at QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ LINE at FASTTECT www.fastTEC.com Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ราศีแรกครับ ราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ โอ้โห ไม่ใช่ข่าวร้ายนะ ให้ดูไปก่อนนะครับ ว่าจังหวะเนี่ย มันอาจจะเจอเรื่องอุปสรรคติดขัด เนื่องด้วยดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ที่แปลว่าบุตรบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เข้าสู่เรือนอริครับ เข้าสู่เรือนอริ ซึ่งตรงเนี้ยไม่ค่อยดี ตามเขาเรียกว่าภพเรือน ปุตตะอริ เอาแบบใกล้ตัว คนในครอบครัว ก็คือลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชาของเรา อาจจะดื้อ มีปัญหา ติดขัด หรือเจ็บป่วยไม่สบาย แล้วเราต้องไปแก้ไข อันนี้ง่ายๆนะครับ สำหรับเรื่องในครอบครัว สำหรับเรื่องงาน ใครที่เป็นหัวหน้า มีลูกน้อง มีผู้ใต้บังคับบัญชา ก็เป็นไง สร้างปัญหาให้เกิดเรื่องงาน เรื่องที่แบบไม่เป็นเรื่อง ให้จู้จี้จุกจิกกวนใจนะ ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษปวดหัวได้พอสมควรแหละ แต่มาทุกอย่างมันต้องมีแต่ แต่ดาวอาทิตย์เข้าเรือนอรินะครับ บังเอิญมันได้ตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์ ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์ ศูนย์นี่คือสุริยะนะเรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขา แปลว่ามันได้อุดมเกณฑ์ครับ พอเป็นองค์เกณฑ์หรืออุดมเกณฑ์นะ ท่านก็ยกให้ตำแหน่งที่ว่าไม่ดีนั้นกลับร้ายกลายเป็นดี อันนี้คือชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ และที่สำคัญพระอาทิตย์ย้ายวันที่ 18 ใช่ไหม วันที่ 18 เนี่ยดาวพระพุธเนี่ยยังอยู่ที่ราศีสิงห์อยู่ อาทิตย์เข้าบ้านดาวพุธดาวพุธอยู่บ้านอาทิตย์ เป็นไงสลับเรือนแลกเรือน ไอ้จุดที่จะเป็นปัญหามันก็แก้ไขคลายตัวไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ เรียกว่าจังหวะตกอริมรณะวินาศเนี่ย เมษตกอริ แต่อริเนี่ยกลับกลายเป็นเขาเรียกว่า เข้าทางอ่ะ เหมือนชีวิตท่านจะเจออุปสรรคเจอปัญหาแต่ไอ้ปัญหานั้นนี่แหละที่จะทำให้ท่าน เขาเรียกว่าเป็นบันไดก้าวข้าม นะเพื่อที่จะแบบได้ผลงานคือชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ชีวิตเนี่ยนะ จะเจริญก้าวหน้าจะรุ่งเรืองเนี่ย ต้องแก้ปัญหา และต้องแก้ปัญหาในเรื่องงานและต้องเป็นงานของคนหมู่มาก เนี่ยและทำให้ท่านเนี่ยโดดเด่น เป็นผู้บริหารเป็นผู้นำองค์กรต่างๆเหล่านั้น ซึ่งจังหวะนี้แหละ คือในรอบแต่ละปีเนี่ยจังหวะโอกาสแบบนี้มันจะเข้ามาในช่วง เดือนกันยายน ซึ่งลัคนาราศีเมษถ้าเกิดว่าเป็นข้าราชการนะ แม่ มันเข้าทางเพราะอะไร เวลาเขาประเมินอะไรเงี้ยเขาจะประเมินกันยาถูกไหม ก็จะมีปัญหาให้ท่านได้แก้และท่านก็แล้วแต่อันนี้ดวงส่วนตัวแต่ละคนแก้ได้แก้ไม่ได้ บางคนก็มีความสามารถนะ บางคนก็เขาเรียกว่า หยิบจับอะไรทำอะไรก็ง่ายไปหมดเป็นคนเก่ง แต่เมษถึงจะไม่เก่ง แต่ก็เป็นคนขยัน ก็คือยังไงก็ฝ่าฟันต่อสู้มุ่งมั่นตั้งใจผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ชอบ นี่คือลัคนาราศีเมษ มีปัญหาแน่นอนครับถ้าใครเป็นระดับเขาเรียกว่ากลางๆอ่ะ คือมีลูกน้อง ที่ตัวเองคุมอยู่ นะ ก็จะสามารถเขาเรียกว่าควบคุมได้ แต่ก็จะเหมือนกับติดขัดต้องแก้ปัญหาเล็กน้อยลูกน้องจะดื้อขึ้นมาโดยฉับพลันหรือตัวท่านอาจจะลำบากใจในการตัดสินหรือประเมินผู้ใต้บังคับบัญชาไอ้คนนั้นก็ดีไอ้คนนี้ก็ใช่ไอ้คนนั้นก็ขอไอ้คนนั้นก็อยากได้ปวดหัวไม่รู้จะทำยังไง แม้แต่ตัวท่านเอง ก็ต้องไปต่อรองกับผู้ใหญ่อีกว่าตัวเองเนี่ยก็อยากจะขยับขึ้นไปอีกขยับขึ้นไปอีกถูกไหม เนี่ยลัคนาราศีเมษเนี่ยฉะนั้นมองดูแล้วปัญหาเนี่ยมันก็เป็นปัญหาแต่มันเป็นปัญหาที่ อยากให้เจอ <laughs> ก็คือเมื่อเจอแล้วแก้แล้วได้ไง เนี่ยลัคนาราศีเมษเนี่ยช่วงเดือนกันยายนก็คือตั้งแต่18กันยา ดาวอาทิตย์เข้าแบบนี้ก็คือพูดง่ายเข้าทาง ฉะนั้นอย่าไปกลัว และที่บอกมันเป็นปัญหาเพราะอะไรเพราะเนี่ยอาทิตย์กับอังคารอังคารคือดาวประจำตัวท่านก็อยู่ภพอริตัวเองก็เป็น จังหวะของการแก้ปัญหาอยู่แล้ว อาทิตย์มันผิดกับอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูกัน พอเจอกันก็ชงเชงชงเชง <coughs> ฉะนั้นตรงนี้เป็นปัญหาชัดเจน นะครับ แต่ดาวอังคารอยู่ภพอริก็เป็นไง อุดมเกณฑ์เช่นเดียวกันเท่ากับได้อุดมเกณฑ์2ดวงนะ ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิเนี่ยคืออังคารศุกร์เกาะพระจันทร์ยังไม่มาศุกร์ก็ยังไม่มา ศูนย์มาแล้วคือสุริยะคืออาทิตย์ เรือนดีทวีคูณกัมมะคูณอริเขาเนี่ยเห็นไหม3 คูณ 1เลย เพราะมันเรือนดีทวีคูณไงเพราะ อังคารก็อุดมเกณฑ์อาทิตย์ก็อุดมเกณฑ์มันก็คูณกันเข้าไปเขาก็บอกแล้วว่าเรือนดีทวีคูณถูกไหม ก็ดีทั้งคู่แต่มันเป็นการดีแบบค่อนข้างที่จะ รุนแรงอ่ะนะอาทิตย์มันผิดกับอังคาร ขอให้ใจเย็นๆนะตัดสินอะไรขอให้ ทำอะไรก็ตามขอให้ เรี <coughs> ยกว่าใจเย็นๆหน่อยเพราะคู่นี้มันเป็นคู่ที่ปะทะรุนแรง แตกหัก ถึงเลือดถึงเนื้อ อันนี้ต้องใช้ ความระมัดระวังนะในการตัดสินใจถ้าท่านมีปัญหากับผู้ใหญ่ถ้าท่านมีปัญหา กับลูกน้อง ก็ต้องเขาเรียกว่าเจรจาต่อรองให้ดีแต่สุดท้ายจบ เพราะเดี๋ยวดาวพุธเนี่ยวันที่28จะตามมาแล้วจะแก้ปัญหาทุกอย่างเพราะภพอริจะกลายเป็นเกษตร ปัญหาจะจบภายในสิ้นเดือนครับ นะแต่กลางเดือนเนี่ยกลางเดือนถึง สิ้นเดือนเนี่ยก็จะเจอปัญหาแบบนี้แต่ก็ต้อง เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษ นะ เนี่ยต่อรองเจรจาขอตำแหน่ง ก็เป็นข่าวดังอยู่นะตอนเนี้ย ตกลงกันไม่ได้ก็เป็นไงขอตำแหน่งไม่ได้แล้วเป็นไง นะ มันก็น่ากลัวมันก็น่ากลัวเช่นเดียวกันเนี่ยเรื่องราวแบบนี้มันก็จะเกิดกับ เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงทั่วไปนั่นแหละแต่ชาวลัคนาราศีเมษ มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์แบบนี้นะข่าวดังที่นครปฐมนะ มันต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งฉะนั้นแก้ปัญหาพยายามหลีกเลี่ยงนะเน้นเจรจาต่อรองให้ปลอดภัย นะครับแต่ก็ต้องชัดเจนและจริงจัง ยืนหลักบนความถูกต้องและจะสามารถ ผ่านสิ่งต่างๆได้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษอันนี้ดีชัดเจนนะ จบสิ้นเดือนสบายใจ ลัคนาราศีตุลครับ อันนี้ดาวเจ้าเรือนลาภะตกวินาศโอ้โห แปลตรงๆโชคลาภ หายโอ้โห ลัคนาราศีตุลบอกกูไม่ดูแล้วนะ โชคลาภหายนี่มันเรื่องสำคัญไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ คือเงินทองก็ตกวินาศด้วยนะเนี่ยดาวอังคารก็ดาวเงินทอง ดาวอาทิตย์ก็ดาวโชคลาภเนี่ยตกวินาศ อันเนี้ยเรียกว่า ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะยังถือว่า คนละเคสกับลัคนาราศีเมษแต่ก็คือดูเหมือนจะไม่ดีอ่ะแต่สุดท้ายเป็นไงพอไหวครับ พอไหวเพราะต่อให้ดาวอาทิตย์ดาวอังคารตกเนี่ยแต่ก่อนวันที่28เนี่ยดาวพุธเป็นไงครับ ดาวพุธยังอยู่ในเรือนลาภะ นั่นหมายความว่าวินาศลาภะลาภะวินาศ แลกเรือนกัน พูดง่ายยังจับจ่ายใช้คล่อง นะใครที่กำลังเขาเรียกว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยอาจจะหมุนหนักหน่อย ในการใช้จ่าย สำหรับชาวลัคนาราศีตุล เพราะดาวลาภะคือดาวโชคลาภตกวินาศดาวการเงินก็ตกวินาศแต่ดาววินาศไปอยู่ลาภะแถมยังอยู่กับดาวศุกร์นะดาวศุกร์ก็คือดาวประจำตัวของท่าน นะพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบานี่ คืออยู่ในเรือนลาภะและเป็นคู่ธาตุกันเนี่ยส่งเสริมเอาตัวรอดได้ไม่มีปัญหารอ28กันยาดาวพุธโคจรเข้าพบวินาศเป็นเกษตรความเสียหาย หมดไป นี่สำหรับชาวลัคนาราศีตุล นะสบายใจได้อันนี้เขาเรียกว่า ลาภวินาศการเงินก็วินาศ แต่เคล็ดลับก็คืออะไรต้องเก็บเงิน ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะใช้เงินอย่า แสดงออกว่ามีตังเยอะ ทำตัวเป็นเหมือนคนไม่มีอะไรเนี่ยนะเราจะได้ไม่เจอเรื่องราวให้มันวุ่นวาย เขาเรียกต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับทั้งชื่อเสียง เพราะดาวอาทิตย์มันเป็นดาวเกียรติยศถูกไหม แล้วก็ที่สำคัญ นินทาว่าร้าย อันนี้ โดนทุกวัน <laughs> ราศีตุลช่วงนี้นะถ้ามีการเขาเรียกว่า ก็เหมือนกันคือพวกที่ดาวอาทิตย์ตกตำแหน่งไม่ดีเนี่ยท่านต้องเคลียร์ ท่านต้องจัดการ อย่าให้ปัญหามันคาราคาซัง เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งการเริ่มต้นดาวแห่งพลัง ถ้ามันเริ่มไม่ดีเนี่ย มันจะไปต่อยาก นะครับ ต้องคอยระมัดระวังให้ดี นะทำอะไรก็อย่างที่บอกครับเน้นปลอดภัยเน้นเขาเรียกว่าเจรจาต่อรอง ให้ได้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคือดวงเนี่ยกำลังเขาเรียกว่ามาแล้ว นะแต่มันต้องใจเย็นเป็นสเต็ปในช่วงเดือนกันยาต้องแบบช้าๆได้พร้าเล่มงาม ทำอะไรต้องปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเลยนะเก็บเนื้อเก็บตัว นะมีเงินวางแผนไว้เดี๋ยวปลายปีได้ใช้จ่ายอย่างเต็มที่แน่นอนช่วงนี้เขาเรียกว่าอย่าเพิ่งไป โชว์อย่าเพิ่งไปใช้จ่ายให้มันเยอะ นะเดี๋ยวมันจะดึงดูด คนยืมเงินบ้าง เดี๋ยวมันจะไปดึงดูด คนนินทาว่าร้าย นะอะไรต่างๆนานา อะไรเงี้ยเฮ้ยไปนู่นไปนี่ไม่เคยจะควักไม่เคยจะอะไรเลยมันมีเงินไปซื้อเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาแบบลักษณะแบบเนี้ยงั้น ลัคนาราศีตุลก็ต้องระมัดระวังนะมีอะไรก็คือต้องเปิดใจเคลียร์ใจ นะ เดี๋ยวทุกอย่างอ่ะอย่างที่บอกอ่ะมันไม่ได้สิ่งที่มันเป็นอะไรที่มันร้ายๆคำว่าวินาศมันแปลว่าลับหลัง บางคนก็บอกว่าแทงข้างหลังก็หนักนะอาจารย์ แต่เราก็ต้องแบบ <coughs> เข้าใจไหม เราก็ต้องแบบคอยจัดการให้มันเรียบร้อยอ่ะนะไม่ใช่ปล่อยให้เขาแทงอยู่อย่างนั้นอ่ะใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั่นแหละจุกจิกจุกจิกแอบนินทาว่าร้ายนิดหน่อยอันนี้เราก็ปล่อยผ่านได้แต่ถ้าอะไรที่เราเสียหาย เราก็ต้องเคลียร์ นะเราก็ต้องเคลียร์แต่ทุกอย่างก็จะจัดการแล้วก็ สามารถผ่านไปได้เพียงแต่ว่า ถ้าเจอ เหตุการณ์แบบนี้อย่าเพิ่งตกใจ นะทุกอย่างแก้ได้ปลอดภัยไว้ก่อนก็คือทำอะไรอย่าเพิ่งโฉงชาง ช่วงนี้ราศีตุลผมรู้สึกจะหลาย ซีซั่นแล้วนะหลาย EP แล้วนะที่บอกว่า เนี่ยรอทุกอย่างมันกำลังจะเข้าที่อ่ะ3 เดือนสุดท้ายปลายปีเนี่ย ชาวลัคนาราศีตุลจะแบบ เรียกว่าเฮดังๆเลย นะต่อให้ไปถึง ปีใหม่ มกรากุมภามีนาอันนี้ก็ยังโอเค เรียกว่า6 เดือนนับจากนี้ ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลฉะนั้น ช่วงนี้อดทนผ่านไปก่อนกันยายนเนี่ยมันเป็นจุดเขาเรียกว่าอะไรที่มันควรจะเสียหายเนี่ยมันจะจบหมด มันจะจบมันจะเคลียร์ หลังจากนั้นมันจะ <coughs> จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลก็ นะโชคลาภมันยังมีอยู่เงินทองเดี๋ยวมันมาอย่างมหาศาลชัดเจน แต่ช่วงนี้อย่างที่บอกครับอย่าเพิ่งไปใช้จ่ายอะไรที่มันเกินตัวหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุมีปัญหาหมุนเงินไม่ทันนะครับอ่ะก็ คำแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล <coughs> ต่อไปครับราศีสุดท้ายครับราศีที่3ราศีกุม ดาวอาทิตย์เข้าเรือนมรณะ ดาวปัตตนิเข้าเรือนมรณะ ปัตตนิไม่ได้แปลว่าคนรักอย่างเดียว ไม่ได้แปลว่าสามีภรรยาจะต้องจากไปไม่ใช่นะ ปัตตนิมรณะหมายถึงว่าการติดต่อเจรจากับใครอ่ะบางทีมันหายไปมันเสียเปรียบมันเงียบ มันไม่ตอบกลับเข้าใจไหม ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมเจอไหม ตั้งแต่18เมื่อวานเป็นต้นมาเนี่ยนะยาวไปจนถึงนั่นนะกลางตุลาเลยนะ แต่ก็อย่างที่บอกปัตตนิมรณะมรณะแล้วมันก็กลับมาปัตตนิเนี่ยดาวอาทิตย์กับดาวพุธมันแลกเรือน มันก็จะเป็นลักษณะที่ยังไม่ชัวร์ยังไม่มั่นคง คงจะต้องรอจนถึงสิ้นเดือนกันยายน ทุกอย่างจะโอเค นะทุกอย่างจะดูดีทุกอย่างจะชัดเจนผ่านสิ้นเดือนนี้ไปลัคนาราศีกุมก็สบายแล้ว นะครับ เนี่ยสามราศีเนี่ยเมษตุลกุมเนี่ยจะเป็นราศีที่มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อในเดือนกันยายน นะกุมนี่ก็ดาวประจำตัวก็กำลังจะย้ายราหูอ่ะ17ตุลา ไอ้ดาวเสาร์เนี่ยที่แทนที่จะมาดีในดวงชะตามันก็ดันถอยหลัง ต้องรอ21ตุลาก่อน ฉะนั้นช่วงกันยาเป็นไงโอ้โหลุ้นหนักเลย จังหวะเนี้ย แต่ทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นเมื่อดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพมรณะ ภพมรณะจะเป็นเกษตร ไอ้ความเสียหายความยุ่งยาก ความไม่ได้ดั่งใจ มันจะหมดไปในเดือนกันยา แล้วตุลาเนี่ยจะตื่นเต้น นะลัคนาราศีกุมในช่วงตุลาจะตื่นเต้นจะมีเรื่องลุ้นเรื่องอะไรวุ่นวาย ดาวประจำตัวก็กำลังจะย้ายแสดงว่าต้องมีเหตุให้แบบ ให้ตัดสินใจคิดอ่านทำ ตัดสินใจเรื่องสำคัญ กล้าเสี่ยงกล้าลุยเป็นลักษณะแบบนี้ และอย่างที่บอกไม่ต้องกลัวนะราหูล้วงทรัพย์เนี่ย ตัวเองอาจจะมาล้วงนะ คือตัวเองอาจจะใช้เงินในการลงทุนขยับขยาย เป็นลักษณะดีครับ นะช่วงนี้ <coughs> มันทำให้เขาเรียกว่า สิ่งที่มีเป้าหมายของตัวเองเนี่ย <coughs> อาจจะยังคิดว่าเอ๊ะมันจะสำเร็จยังไงเพราะเป็นไง ทั้งคู่ค้าทั้งคู่เจรจาทั้งต่อรองหรือแม้แต่สามีภรรยาตัวเองก็ยัง เหมือนจะไม่เห็นด้วยในการคิดที่เราจะตัดสินใจทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งถูกไหม เหมือนกับ <coughs> คิดคนเดียวก็ไม่มั่นใจ ปกติราหูไม่ค่อยฟังใครอ่ะ ชาวราศีกุมอ่ะทำอะไรทำเลย แต่ตั้งแต่ดาวเสาร์ย้ายเข้ามาเมื่อปีที่แล้ว ทำอะไรแล้วมันเหมือนกับรู้สึกมันต้องคิดมากคิด ช้าขึ้นถูกไหม เนี่ยเริ่มไม่มั่นใจ แต่สุดท้ายมันดีนะ สุดท้ายดาวเสาร์เข้ามาอยู่ตรงเนี้ยดีเพราะได้นละเอกเกณฑ์ เป็นองค์เกณฑ์เกณฑ์ที่ดี คือมา balance ชีวิตเรา แต่ พอเราเริ่มไม่มั่นใจปุ๊บ คนที่เราคุยด้วยคนที่เราปรึกษาด้วยช่วงนี้มันก็ให้เราปรึกษาไม่ได้ ช่วงนี้ก็มีความรู้สึกแปลกๆไป ถามอะไรก็ไม่ตอบ หรือตอบไม่ตรงคำถาม เนี่ยชาวลัคนาราศีกุมก็เลยหงุดหงิด กวนใจ นะอึดอัด บางทีอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีปัญหา อาจจะถึงขั้นไม่สบายใจอาจจะถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้ง เลิกลามีโอกาสนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย ฉะนั้นทำอะไรก็ต้องอย่าพึ่ง คิดมาก นะครับ อย่าพึ่งคิดมากอย่าพึ่งแบบคิดไปไกลว่า ทำมากันขนาดนี้จะทิ้งกันไปอะไรลักษณะแบบเนี้ยเข้าใจไหมอย่าพึ่งน้อยใจชาวลัคนาราศีกุมมันเป็นจังหวะดวงดาวที่ทำให้ท่านเป็นแบบนี้และมันก็เป็นจังหวะดวงดาวที่ทำให้คู่ของเราเป็นแบบนี้ อยู่ๆมันก็อ้าวอยู่ๆมันก็ไม่ใส่ใจมันก็ไม่แคร์ มันก็ปล่อยเราให้เรารู้สึกเฟ้งฟาง <laughs> ใช่ไหมแหมเดี๋ยวคือคำว่าเคว้งคว้างเนี่ยมันไม่ค่อยได้อารมณ์ถูกไหมมันต้องเฟ้งฟาง นะ แต่บางช่องเขาก็อย่างนี้ได้นะเฟ้งฟางกันได้นะ อ่ะว่ากันไปนะครับ เนี่ยคนรักหุ้นส่วน หรือไม่ก็ผิดหวังเรื่องการติดต่อเจรจาเช่นไปของานขอตำแหน่ง ก็ถูกปฏิเสธ มีอะไรก็ต้องไกล่เกลี่ย นะแต่สามารถที่จะตกลงกันได้นะขอให้ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งละกัน นะทั้งเรื่องหุ้นส่วนทั้งเรื่องธุรกิจทั้งเรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งอะไรต่างๆก็อย่างที่บอกครับใจเย็นๆครับขอตำแหน่งไม่ได้แล้วอย่าไปทำอะไรเขานะ เข้าใจไหมลัคนาราศีกุมนะเพราะว่าราศีกุมเนี่ยใจร้อนแล้วก็ คำว่าร้อนเนี่ย มันมีสองแบบร้อนแบบรวดเร็ว รวดเร็วคือไม่ทันคิดราหูเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่เหมือนใจร้อนที่แบบร้อนแบบอังคารร้อนแบบอาทิตย์ที่มันแบบ โอ้โหรุนแรง แต่ราหูเนี่ยมันเหมือนกับทำก่อนเนี่ย เป็นปฏิกิริยาเข้าใจไหมเป็น reaction อ่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมอ่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ฉะนั้นต้องใจเย็นลงนิดนึงจริงๆดาวเสาร์เข้ามาช่วยแล้วล่ะ แต่ว่าช่วงนี้ดาวเสาร์มันก็ถอยหลังอยู่ มันก็ช่วยได้ไม่เต็มที่ฉะนั้นจังหวะนี้อย่างที่บอกครับ ต้องเข้าใจสถานการณ์ว่าดวงดาวมันทำให้ทุกอย่างไม่เป็นดั่งใจ นะ แต่เราค่อยๆทำไปค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆต่อรองทุกอย่าง จะลงตัวและเหมาะสม ผมว่าปลายเดือนนี้ก็จะโอเคแล้วล่ะ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกุมนะ <coughs> ก็ถือว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนก็ดีทั้ง3ราศี แต่ช่วงนี้มันจะไปเจอปัญหาเท่านั้นเองนะครับเช่นเดียวกับราศีตุลลัคนาราศีตุลนะ ทุกอย่างมันยังโอเคดูดี แต่เรื่องเงินเรื่องทองต้องระมัดระวังการใช้จ่าย ชาวราศีเมษนี่ดูจะเบาที่สุดแต่ก็ <coughs> คำว่าเบาสำหรับเมษมันก็ไม่เบาจริง เพราะเป็นคนที่ชอบหาเรื่องใส่ตัวไง คำว่าหาเรื่องใส่ตัวคือ ชอบอาสา ชอบทำงาน นะอยู่เฉยๆไม่ได้งานไหนยากๆฉันจะไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับทั้ง3ราศีนะเมษตุลกุมนะผ่านเรื่องยากๆนี้ไปให้ได้แต่ ผ่านได้แน่นอนนะครับไม่เกินสิ้นเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนและลงตัว ทำคลิปแบบนี้ไม่ได้ต้องการให้ท่านกลัวต้องการให้ท่านรู้ ว่าเวลามันมีปัญหา มันไม่ได้ดั่งใจเนี่ย ดวงดาวมันก็มีผล แล้วเมื่อเราเข้าใจปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เรา รู้จักรอ นะไม่ใช่อะไรไม่ได้ดั่งใจก็ต้องแบบมุทะลุดุดันผ่านไปไม่ใช่ นะจังหวะมันไม่เป็นใจก็ต้องรอให้ทุกอย่างมันคลายตัว นะมีทุกข์ก็ต้องมีสุขมีสุขเดี๋ยวทุกข์ก็ตามมาเป็นธรรมดาสัจธรรมมนุษย์ครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ ฉะนั้นดาวอาทิตย์ในช่วงนี้3ราศีดวงชะตากลับร้ายกลายเป็นดีทำอะไรขอให้ปลอดภัยไว้ก่อนก็คือเมษตุลกุมครับคลิปนี้ลาไปก่อนทุกท่านขอให้โชคดีสวัสดีครับ